สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนกศศิวรรณบุญก้านตรง ครูโรงเรียนธาตุโพนทองวิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอการทำน้ำสกัดชีวภาพ โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาเกษตรปลอดภัย วัตถุดิบเศษพืชผักผลไม้ กากน้ำตาล
Time starts to pass before you know it, you're frozen. Ooh, something happened for the
อุปกรณ์ ในการทำน้ำสกัดชีวภาพ มีด เขียง
and everyone's looking round, thinking I'm going
ถังพลาสติกพร้อมไม้คน กะละมัง
But I don't care what they say.
วิธีการทำ
They try to pull me away, but they don't know
ให้นักเรียนนำมีด มาหั่นเศษพืชผักผลไม้ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณ 1-2 นิ้ว หรือยิ่งเล็กละเอียดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะจะเป็นการง่ายต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ทำให้เศษเปลือกพืชผักผลไม้ เปื่อยได้เร็วยิ่งขึ้น
Yet I know that their goal is to keep me from falling. Hey, but nothing's greater than the rush that comes with your embrace. And
การทำน้ำสกัดชีวภาพทำให้นักเรียนรู้จักกระบวนการทำงานกลุ่ม รู้จักทักษะการทำงาน ขั้นตอนวิธีการทำงาน พืชผักที่นำมาทำน้ำสกัดจะต้องล้างให้สะอาด เพราะหากสกปรกจะทำให้น้ำสกัดเน่าเสียหาย
Crippled by the way that I keep on closing.
ขณะปฏิบัติงาน ให้นักเรียนพึงระวังเรื่องความปลอดภัย ระมัดระวังการใช้เครื่องมือ โดยเฉพาะมีด ซึ่งเป็นของที่มีคม อย่าหยอกล้อกันขณะปฏิบัติงาน
You cut me open, and it's raining all of me.
Oh, they find it hard to believe I'll be wearing
การทำงานทุกคนควรจะลงมือปฏิบัติงานด้วยตนเอง เพราะจะทำให้จดจำความรู้นั้นได้อย่างคงทน
But they don't know
รู้จักเทคนิควิธีการว่าจะหั่นขนาดไหน ทำอย่างไร ความคล่องตัวก็จะเกิดขึ้นกับนักเรียนที่ฝึกปฏิบัติจริง
Keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Oh, you cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding.
เมื่อทุกคนรู้จักการแบ่งงานกันทำในขณะที่ทำงานกลุ่ม งานนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ
Oh.
เมื่อหั่นเศษพืชผักผลไม้ได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ให้นักเรียนนำลงใส่ในถังพลาสติก เพื่อเตรียมคลุกเคล้าต่อไป การหั่นผักผลไม้ที่มีชิ้นใหญ่ขนาดใหญ่ จะทำให้การย่อยสลายเป็นไปได้ช้า เมื่อใส่เศษผักผลไม้ลงในถังพลาสติก นำกากน้ำตาลมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใช้สัดส่วนกากน้ำตาล 1 ส่วน ต่อเศษพืชผักผลไม้ 3 ส่วน ใช้ไม้คนคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ต้องเพิ่มน้ำลงไป เพราะการย่อยสลายของจุลินทรีย์จะทำให้เกิดน้ำหมักออกมาจากเศษพืชผักผลไม้เอง กากน้ำตาลสามารถหาซื้อได้ที่โรงงานผลิตน้ำตาล ราคาจำหน่ายในท้องตลาดกิโลกรัมละ 10 บาท
Within, and I've been there
กากน้ำตาลจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งเป็นอาหารที่จุลินทรีย์ชอบ ช่วยย่อยสลายเศษพืชผักผลไม้
And you, baby, if I got you, baby. Some people want
ขณะที่คนกากน้ำตาลเข้ากับเศษผักผลไม้พึงระมัดระวังไม่ให้เปื้อนเสื้อผ้า
ain't got you. Some people search for the fountain, promises forever young.
เมื่อคลุกเคล้าได้ที่แล้ว
Some people
ให้นักเรียนนำฝาถังพลาสติกมาปิดให้สนิทมิดชิด
That's the only way to prove you love them.
นำไปเก็บไว้ในร่มไม่ให้โดนแสงแดด เพราะจะทำให้น้ำสกัดเน่า หลังทำงานเสร็จทุกครั้งจะต้องทำความสะอาดบริเวณที่ทำงาน เก็บกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อย
Cares for me. Some people
ล้างภาชนะเก็บเข้าให้เป็นที่
nothing at all.
ทุกๆวันจะต้องไปคนน้ำสกัดชีวภาพ
Baby, some people want
ประมาณ1 เดือนจะเกิดหนอน นั่นแสดงว่าน้ำสกัดชีวภาพได้ที่แล้วเหมาะสำหรับจะทำไปเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้พืชผักสวนครัว บรรจุน้ำสกัดใส่ในภาชนะ เพื่อไปบำรุงพืชผักสวนครัว ดอกไม้ ในอัตราส่วนน้ำสกัดชีวภาพ1 ส่วน ต่อน้ำ5 ส่วน ฉีดพ่นหรือใส่บัวรดน้ำ ราดรดบนผิวดิน หรือบริเวณแปลงพืชผักผลไม้
If I
หากทุกคนร่วมกันทำน้ำสกัดชีวภาพ ก็จะทำให้
So nothing in this
ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ เพราะน้ำสกัดชีวภาพปลอดภัยจากสารเคมี ไม่ทำลายต่อสุขภาพ ไม่ทำลายดิน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทุกคนในครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกันทำ ทั้งยังเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการดำรงชีวิต ทำให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุข นักเรียนสามารถหารายได้ระหว่างเรียนได้ ช่วยพ่อแม่ทำงาน
But you're so hot that I melted.
มีผักปลอดสารพิษไว้บริโภคในครอบครัว
Before the cool done run out, I'll be giving it my best.
การปฏิบัติงานจริงของนักเรียนจะทำให้นักเรียนจดจำความรู้นั้นได้อย่างยั่งยืนคงทน นำไปใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ
No more, it cannot.